รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จีนจำเป็นเป็นมากกว่ารายการสอนภาษาจีน แต่จะเป็นรายการที่บอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ทางด้านศิลปะ วัฒนธรรม ดนตรี ประวัติศาสตร์ ในแง่มุมของผม ครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลครับ รับรองว่าสนุกกว่าเดิม华人民共ภาษาจีน จำเป็นนะครับ สวัสดีครับ亲爱的观众朋友们大家好欢迎各位收看จีนจำเป็น ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจีนจำเป็นกับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับและสำหรับรายการจีนจำเป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะว่าภาษาจีนเนี่ยมันจำเป็นขนาดไหนในโลกทุกวันนี้นะครับแต่ที่สำคัญรายการนี้เนี่ยนะครับไม่ได้จะมาบอกว่าภาษาจีนนั้นจำเป็นยังไงไอ้ที่จะมาบอกว่าภาษาจีนเนี่ยเป็นภาษาที่มีคนใช้มากที่สุดในโลกทุกวันนี้ประเทศไทยมีคนจีนเยอะขนาดไหนเศรษฐกิจจีนดีขนาดไหนผมก็จะไม่มาพูดแล้วนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่คนทั่วๆไปเขาพูดกันแต่สำหรับผมเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็จะมาบอกว่าความจำเป็นนะในการที่จะรู้ภาษาจีนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องรู้อะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าภาษาจีนจำเป็นยังไงแต่ว่าเราจำเป็นต้องรู้อะไรบ้างนะครับหลายคนนะฮะพอเจอคนจีนไม่ว่าจะเป็นมิตรรักแฟนเพลงนะอยากจะไปจีบสาวจีนบ้างอยากจะทำการค้ากับจีนบ้างทุกคนก็จะมี passion มีความต้องการแตกต่างกันไปแต่ทุกอย่างเนี่ยนะครับมันจะต้องเริ่มจากการ ทักทายนะฮะคนเราถ้าไม่ทักทายกันเนี่ยนะมันก็ไม่รู้จะเปิดยังไงนะสมมุติถ้าหากว่า เราจะชวนเขาไปกินข้าวเงี้ยเดินไปถึงก็แบบไปกินข้าวกันไหม ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมครับ อยากจะทำการค้ากับเขาเฮ้ยบอกเอ้ย ซื้อเปล่าก็ไม่ได้เพราะอะไรครับปกติคนไทยเนี่ยเวลาเจอหน้ากันต้องบอกว่าอะไร สวัสดีครับพี่เชิญครับสมมติถ้าเขาเป็นลูกค้าถูกไหมฮะสวัสดีค่ะสวัสดีครับถ้าเป็นฝรั่งก็มี good morning good afternoon good evening อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็คือคำแรกเลยหรือจะ say hi hi hello นะแบบไหนที่ธรรมชาติที่สุดสำหรับชาวจีนนะครับผมเชื่อว่าน้องๆเพื่อนๆทุกคนคงจะรู้นะครับนั่นก็คือคำว่าอะไรนะ 你好ถูกต้องครับหลายคนยังจะออกเสียงได้ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับก็ไม่เป็นไรออกเสียงไปเรื่อยๆนะครับพูดตามผมก็แล้วกันนะฮะเอาใหม่นะครับ你好อีกรอบนะครับ你好นะไอ้คำว่า你好เนี่ย หลายคนยังพูดอยู่ก็ดีแล้วพูดไป นะครับคำว่าหนี ไม่เหมือนกันแล้วนะอันนี้ผมออกเสียงว่าหนี หลายคนเคยได้ยินคำว่า我爱你ใช่ไหม คำว่า我爱你แปลว่าฉันรักเธอ นะครับแต่เวลาที่เราจะพูดคำว่าเธอเนี่ย ในคำว่าสวัสดีเนี่ยเราจะไม่ออกเสียงว่าหนีแล้วนะเราจะออกเสียงเป็น หนี เอ้าทำไมจากหนีมันกลายเป็นหนีเฉยเลย นะครับก็เพราะว่าเวลาเสียงที่3กับเสียงที่3มันอยู่ติดกันเนี่ยนะ ตัวข้างหน้ามันจะต้องถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเสียงที่2ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมไม่รู้เรื่องก็ช่างมันไม่รู้เรื่องก็ข้ามไปแล้วก็พูดแค่你好ก็พอรู้ไว้นะครับว่า你好คือสวัสดีถ้าฉันรักเธอล่ะไม่ใช่我爱你 no ต้องบอก我爱你บทนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องคำว่าผมรักคุณฉันรักเธอนะกลับมาที่คำว่าสวัสดีอะไรนะ你好อีกรอบนะครับ你好เพราะคำว่า好แปลว่าดีคำว่าหนีแปลว่าเธอนะครับภาษาอังกฤษเวลาทักทายมีคำว่า good ขึ้นข้างหน้า good morning good afternoon อะไรก็กันไปภาษาไทยก็มีคำว่า สวัสดีถูกต้องไหมครับเพราะนั้นคำว่า好แปลว่าดีใช้ยังไงใช้ง่ายมากเลย เวลาที่ มันมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเรานะ เราก็好เข้าใจไหมฮะ ดื่มไอ้นี่แล้วดี好ไอ้นั่นดี好ไอ้นี่ดี好ทุกอย่าง好คืออะไรครับดีแค่นี้เองนะครับก็คือคำว่า你好หลังจากทักทายกันแล้วเนี่ยคนจีนเขาก็จะต้อง จับมือกัน นะคนจีนนี่ชอบทักทายด้วยการจับมือซึ่งประเพณีนี้เนี่ยจะบอกว่าชอบมันก็ไม่ใช่ชอบซะทีเดียวเพราะอะไรรู้ไหมครับการ shake hand เนี่ยนะฮะภาษาจีนกลางเขาเรียกว่า握手นะก็ไม่ต้องสนใจหรอกว่ามันเขียนยังไงรู้ไว้ว่าการ shake hand เนี่ยมันมาจากฝรั่งมันเป็นธรรมเนียมของฝรั่ง นะ คนจีนสมัยก่อนนะเขาก็เป็นคนที่แบบว่าหวงเนื้อหวงตัว ไม่ค่อยที่อยากจะให้ใครมาโดนเนื้อโดนตัวไม่ต้องขนาดผู้หญิงหรอกนะแม้กระทั่งผู้ชายกับผู้ชายเองเนี่ย คนจีนสมัยก่อนก็ไม่ได้ shake hand กัน เขาจะทำยังไงครับ อย่างนี้ครับ เวลาเขาคำนับกันเนี่ยเวลาเขาเจอกันเนี่ยถ้าเราดูในหนังจีนเนี่ยเขาจะอย่างนี้นะฮะ แล้วข้อศอกเนี่ยนะไม่ใช่อย่างนี้นะ ศอกนี่ต้องตั้งขึ้นมาขนานกันนะครับเวลาชนเหล้าก็เหมือนกันชนเหล้าชนชานะครับทำไมศอกต้องตั้งขึ้นมาขนาน อย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะครับเพราะแสดงให้เห็นถึงความผิงเด๋อ ผิงเด๋อนี่คือความเสมอภาคอย่างนี้มันถึงจะเท่พอนึกออกไหมแล้วแขนเสื้อเขาจะยาวปิดลงมานะครับแต่การจับมือไม่มี แล้วคนจีนสมัยนี้ก็ไม่ต้องอย่างนี้แล้วนะลิเกนะฮะการจับมือในจีนเนี่ยจะมีมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเพราะทุกวันนี้นะครับหลังจากที่ประเทศจีนเนี่ยเปิดประเทศ ในปี 1978 นะท่านเติ้งเสี่ยวผิงบอกโอ้ไม่ได้แล้วประเทศเรานี่ล้าหลังปิดมานานมากแล้วตอนนี้ถึงเวลาต้องเปิดละพอเปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะก็มีบรรดาฝรั่งมังค่าอะไรเข้าไปค้าขายกับชาวจีนนะครับฝรั่งก็จับมือนะฝรั่งก็ยื่นมือไป คนจีนก็เฮ้ย อะไรของลือ ฮะทีนี้ไปมาคนจีนก็ค่อยๆปรับตัวนะครับยื่นมือมาจับก็จับแบบกล้าๆกลัวๆนะฮะฝรั่งเนี่ย ธรรมเนียมของการ shake hand ของเขาเนี่ยนะครับ Hello how do you do how are you doing พอจับมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ คู่ที่จับมือด้วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีผมยกตัวอย่างชายกับชายก่อนนะเวลาเขาจับมือกันเนี่ย มือเขาจะแน่นมากเลยสังเกตเวลาคุณจับมือกับฝรั่ง ยิ่งแน่นยิ่งแสดงให้เห็นถึงอะไรครับความจริงใจความมั่นใจ นะฮะความรักที่มีต่อเพื่อนความจริงใจที่มีต่อคู่ค้าเพราะนั้นเนี่ยเวลาเรา shake hand เนี่ยแล้วเราก็มองหน้ากันด้วยความมั่นใจ <laughs> แต่พอเจอคนจีนเนี่ยนะครับฝรั่งก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมนี่มัน ไม่อยากจับมือกับไอเลยอ่ะทำไมจับมือแล้วแบบ มือมันสั่นๆมือมันเบาๆมือมันบางๆพิกล ก็อย่าไปคาดคะเนอย่าไปตีความว่าคนจีนเนี่ยเขาจับมือแบบไม่มั่นใจเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาไม่จริงใจหรือเขาไม่มั่นใจหรือเขาไม่สนใจแต่เป็นเพราะว่าวัฒนธรรมการจับมือของชาวจีนนั้นไม่มีและเพิ่งจะมีมาในยุคนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาผู้ชายที่ไปจับมือผู้หญิงเนี่ยก็อย่าไปตีต่างเอาว่าเฮ้ยเราต้องจับมือแน่นๆนะครับผู้หญิงจีน หรือผู้หญิงเอเชียก็จะรู้สึกทันทีว่ามันเป็นการ harassment จะเป็นการคุกคามเข้าใจไหมฮะเพราะนั้นเวลาจับมือเนี่ยนะครับ จับเบาๆไว้ก่อนไม่ต้องไปจับแน่นๆแรงๆแต่แน่นๆแรงๆเนี่ยใช้เวลาจับมือแบบ western หรือว่าแบบตะวันตกนี่เองเพราะนั้นเราควรจะพูดสวัสดีก่อนสวัสดีว่ายังไงนะครับ你好ถูกต้องครับบทนี้มีแค่นี้แค่คำว่า你好สวัสดีก่อนแล้วค่อยจับมือหรือจับมือก่อนแล้วค่อยสวัสดีนะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้แต่พร้อมๆกัน你好เข้าใจนะครับซ้อมไว้นะครับเวลาเจอหน้ากันนะฮะเราก็มองหน้าด้วยนะครับใช้ eye contact นะครับตุ้ยชื่อภาษาจีนเรียกว่าตุ้ยชื่อก็คือเนี่ยตาต่อตานะครับมองหน้าเขาแล้วก็你好แค่นี้เอง และนี่ก็คือช่วงเรียนไปร้องไปนะครับ这一段环节呢就是边学边唱ซึ่งนั่นหมายความว่าเรียนอยู่ก็ร้องเพลง
这个世界，如果你有太多的抱怨，跌倒了就不该继续往前走。
นะครับร้องไปร้องมานะน้องๆก็จะได้ภาษาจีนไปโดยอัตโนมัตินะครับผมเองนะก็เรียนภาษาจีนจากเพลงมาเยอะมากเรียนจากหนังอะไรพวกนี้บางทีนะครับในช่วงนี้ผมอาจจะเอาภาพยนตร์มาก็ได้สำหรับวันนี้นะครับคำศัพท์ง่ายๆนะครับถ้าไม่ใช่คำว่า你好ที่แปลว่าสวัสดีนะครับอาจจะเป็นคำว่า再见น้องๆคงเคยได้ยินแน่นอนนะครับเวลาคนจีนเขาเจอกันเนาะอันนี้ก็สวัสดีอันนี้ก็สวัสดีนะครับแต่อันนึงใช้ตอนเจออันนึงใช้ตอนจากนั่นก็คือคำว่า再见สำหรับวันนี้นะครับเพลงนี้จะเอาคำศัพท์คำว่าอะไรมาฝากไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
甜蜜蜜，你笑得甜蜜蜜，
เฮ้ยอะไรใครว่าเพลงนี้เชยไม่เชยเขาเรียกว่าอมตะ
好像花儿开在春风里，开在春风里。
甜蜜蜜在哪里见过你เห็นไหมคำว่า在哪里见过你ไปฟังประโยคนี้กันอีกทีนึงครับ
在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。
在哪里เนี่ยเอ๊ะแปลว่าที่ไหนนะเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันในเทปต่อๆไปนะครับแต่ว่าเจียนกัวหนีเนี่ยมีคำว่าเจียนเห็นไหมครับเจียนแปลว่าพบแปลว่าเจอนะเอ๊ะ เคยเจอเธอที่ไหน สำหรับคิดไปคิดมานะครับ ติ๊ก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 在梦里แปลว่าอะไรครับ อ๋อ ในฝันนี่เองเพราะอะไรครับ在梦里见过你แปลว่าฉันเคยเห็นเธอในฝันนะฮะคำว่าเจียนเนี่ยแปลว่าพบเจอนะเพราะฉะนั้นนะครับไม่เหมือนกับการเห็นนะฮะเจียนคือการเจอการ meet M E E T meet เพราะนั้นนะฮะเวลาคนจีนจากกันก็ถึงใช้คำว่า再见แปลว่าแล้วเจอกันใหม่นะ
就是你，在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里。
สำหรับวันนี้นะเราได้คำว่าเจียนก็พอแล้วเวลาเราจะจากกันก็บอกว่า再见แปลว่าแล้วไว้เจอกันใหม่นี่เอง
在哪里，在哪里见过你？你的笑容这样熟悉，我一时想不起。啊，在梦里，
สำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเพลงอะไรนะครับติดตามชมกันต่อไปเพราะว่าผมรับรองนะครับว่าช่วงเรียนไปร้องไปนี่แหละรับรองว่าสนุกแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะเลยแหละครับ
梦里，梦里见过你，甜蜜笑得多甜蜜，是你。
เวลาหมดลงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เอาแค่คำเดียวก็แล้วกันรู้เป็นวัฒนธรรมไว้นะครับเรียนสบายๆกับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์นะครับ今天的节目到此结束，下周同一时间再见เวลาเขาลาจากกันเขาไม่ได้你好อย่าเข้าใจผิดนะครับแถมอีกนิดหนึ่งนะคนไทยเนี่ยนะครับเวลาเจอหน้าสวัสดีครับเวลาจากกันสวัสดีครับ คนจีนไม่ใช่นะฮะเจอหน้า你好แต่เวลาลาจากกัน再见อีกรอบนะครับ再见เพราะฉะนั้นนะฮะอย่าไปเอ๊ะ你好เวลาจะลาก็你好 no ต้อง你好再见สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ再见。